สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซนะครับในคลิปนี้นะฮะผมจะนำเสนอในส่วนของไม้ที่เลี้ยงอยู่นะฮะก็คือทรงบัณฑิต ทรงบัณฑิตนี่จะว่าด้วยนิยามคือการสร้างทรงอิสระพอสมควรเวลาเราไป มองเข้าไปในธรรมชาตินะฮะเดินป่า ไปภูเขาไปมองเห็นไม้บางต้นนะฮะทรงที่เหมือนกับ ลีลาเหมือนกับไม่มี รูปแบบแต่ว่ามันสวยงามสมดุลนะฮะมองธรรมชาติแบบนั้นเราก็นำมาสร้างดู เช่นเดียวกันนะครับทรงบัณฑิตก็ออกในลักษณะนั้นแต่ก็มีหลักเกณฑ์และหลักการเขาอยู่ นะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นทรงที่ให้อิสระในการสร้างงานสำหรับผู้สร้างงาน นะครับพอสมควรครับไม่ได้บังคับกิ่งมากมายนะฮะแต่ว่าดูแล้วต้องอ่อนช้อยสวยงาม นะครับผมก็มีอยู่เดี๋ยวทำให้ดูสัก2ต้นนะครับวันนี้นะครับ สำหรับต้นนี้นะฮะ ลักษณะลำต้นนะครับผมก็เข้าลวดไว้นะครับเข้าลวดให้อ่อนช้อยนะครับ ไม้ที่เราผมขุดมานะต้นนี้ขุดมาแล้วอ่อนช้อยนะบิดตั้งแต่โคน ก็บิดหลายรอบนะครับ นะฮะ เจตนาต้องการที่จะให้เอ็นแบบนี้ครับเวลาเราตั้งกระถางจริงจะให้เอ็นแบบนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยถ้าเอ็นแล้วก็จะไม่โต เขาจะขึ้นด้านบนด้านเดียวกิ่งอื่นก็จะไม่โตผมก็เลยจับเอียงมุมอย่างนี้ก่อนนะฮะพอถ้าไม้เริ่มจบแล้วก็จะได้พลิกมุมกลับนะครับ นะก็คงจะจบยอดแค่นี้นะครับ นะไม้แบบนี้ไม่ทดครับผมไม่ทดนะฮะสร้างไปด้วยกันเลย นะฮะลักษณะสร้างไปพร้อมกันในทุกกิ่งแล้วก็บิดหาเอา นะครับเราคอยดูเขานะครับคอยดูเขาเรื่อยๆนะครับบางทีเขา จะดีดกลับ นะฮะ ผมใช้ลวดเบอร์4เบอร์5ครับ ก็แข็งพอสมควร เนี่ยฮะบิดให้อ่อนช้อยขึ้นไปก่อนทีนี้กิ่ง เราก็จะปล่อยเขาขึ้นก่อนแล้วก็มาคัดกิ่ง นะฮะพอเอ็นอย่างนี้ นะไม้จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะกิ่งที่ผมจะเก็บไว้คือกิ่งนี้ นะฮะมันเป็นกิ่งล่างพอกิ่งล่างแล้วนะครับถ้าปล่อยให้กิ่งข้างบนโตเมื่อไหร่กิ่งนี้จะไม่โตนะครับ โดยธรรมชาติไม้จะเป็นในลักษณะนั้นนะฮะ เพราะนั้นผมก็จะให้เขาโตกิ่งนี้ก่อนนะฮะ กิ่งอื่นจะทดไว้ผมทดไว้แล้วนะครับ น่าจะยังไม่ให้โตเลย นะคอยทดไว้นะครับ อย่างเงี้ยง่ายสุดเลยนะครับ ให้เต็มทรงก่อนนะครับ เจตนาจะให้เอ็นแบบนี้ครับ เหมือนไม้เหมือนเอ็นชายนะครับ นะลักษณะเหมือนเอ็นชายแหละแต่ว่าจะบิดเป็นให้เป็นทรงบัณฑิตอ่อนช้อยนะฮะในส่วนของลำต้น ส่วนในการบิดกิ่งนั้นนะฮะเราสามารถบิดเข้าลวดแล้วบิดหาทิศทางของกิ่งได้นะครับ อย่างเงี้ยฮะค่อนข้างที่จะอิสระในการที่สร้างงานสร้างสรรค์สำหรับเราผู้สร้างงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าลวดไว้นิดหน่อย เข้าลวดบังคับทิศทางเขาก่อนนะครับ ถ้ากิ่งโตแล้วเขาจะ ไปยากเหมือนกันครับต้องใช้ลวดเบอร์ใหญ่นะครับสำหรับมะขามกิ่งเล็กๆก็เหนียวแล้ว นะครับ ผมเข้าห่าง คำว่าเข้าห่างหมายความว่า ระหว่างกิ่ง กับลวดนะฮะผมจะไม่บิดลวดให้ชิดกิ่งนะฮะเพื่อที่จะให้เขา มีโอกาสโตได้ จะได้ไม่อมลวดง่ายนะครับ ปุ๋ยผมก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวครับ มาทำให้ไม้เจริญเติบโตดี นะครับก็บังคับกิ่งก่อนนะครับ บังคับทิศทางก่อน พวกนี้รอครับพวกนี้รอ นะฮะรอกิ่งล่างนะครับรอกิ่งนี้ครับ ก็ทดกิ่งอื่นรอกิ่งนี้ นะสำหรับต้นนี้ก็สวยงามอยู่ครับ ก็มาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้นี่ นะกะไม่เล่นกิ่งเลยนะฮะบิดตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ นะครับบิดแล้วไม่เอากิ่งเลยครับตัดทิ้งหมดเลย นะครับ จะเลี้ยงโคนขึ้นไป โคนขึ้นไปลำต้นขึ้นไปบิดแล้วจะไปสร้างกิ่งข้างบนนี้ครับเนี่ยตรงนี้ นะฮะทดไว้รอเลยนะครับ เจ้าด้านบนนี่แหละครับ ให้แกเหลือแค่เพราะข้างบน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาสร้างรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้โค้งในเอาออกนะครับ โอเค นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยขี้วัวก็น่าจะงามครับ นะบำรุงลำต้นก่อนนะฮะเข้าลวดไว้ ให้ผิวเปลือกเขามีลักษณะเก่าแก่ไป นะถ้าไม้ในลักษณะโครงสร้างที่เห็นว่ามันทำทรงต้นไม่ได้นะทรงต้นเอี้ยว หรือทรงต้นอื่นไม่ได้เราก็เอาจับมาทำบัณฑิตเลย นะครับ เนี่ยครับ นะฮะไปแบบนี้เลยครับสุดท้ายได้มีแค่กิ่งนี้ครับ นะจะสร้างกิ่งรายละเอียดของกิ่งตรงนี้นิดนึงแล้วตั้งยอดตรงนี้เลย นะครับเนี่ยไม้ทรงนี้ทำง่ายไหมครับ <laughs> ได้ไม้มาท่านทำแบบนี้เลยสวยดี นะแปลกดี ถ้าอยากให้บิดต่ำลงก็ดูปรับได้ครับถ้าเราเข้าลวดแล้ว นะครับอย่างเงี้ยครับ นะบางท่านก็บอกโอ้โหทรมานต้นไม้เงิน นะฮะ สวยนะครับโอ้โหนะ มะขามเนี่ยมันเก๋าดีถ้าอย่างเงี้ยไม่ตายแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ทำให้ดู2ต้นนะครับ นะออกบัณฑิตส่วนต้นแรกน่าจะออกเอ็นชายมากกว่านะครับทรงเสริงก็ยังค่อยว่ากันไปนะฮะมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่จะเลี้ยงพอเราเลี้ยงผ่านไปสัก 4-5 ปีนะฮะต้นก็โคนต้นก็จะใหญ่ขึ้น นะฮะความเก๋าความเก่าแก่นี่จะมี นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไม้ที่เลี้ยงได้อายุนานๆนะครับเนี่ยเราเข้าลวดไว้ นะครับเขาจะอมลวดบ้างแล้วก็ต้องคลายแล้วก็เข้าใหม่นะครับในลักษณะนี้จนกว่าที่เขาจะได้ส่ง ข้อสำคัญนะฮะผมใช้ปุ๋ยขี้วัวเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตของเขาเหมือนกันเขาก็ต้องการธาตุอาหารเต็มที่นะครับปัจจัย4นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดอากาศนะฮะธาตุอาหารให้น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้พอที่จะได้สร้างงานไปด้วยกันนะฮะสำหรับแฟนคลับทุกท่านทั่วประเทศเลยที่ชอบบอนไซมะขามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ